ถามหน่อยทำไมพี่เจมส์ดูผอมลง
นั่นดิผมก็ยัง
หน้าระวีมากเลยอ่ะ
จริงว่า
หน้าเล็กมากเลยอ่ะ
วีเล็ก
คือผมรู้สึกว่าผมตัวบางมากๆเลยครับ
เออ
คือยังไงลดลงเองหรือตั้งใจหรือมันไปเอง
ตั้งใจหรือว่ายังไงคะ
มันไปเองครับ
อืม กินบ้างไหมลูก
หมูกระทะหนูรู้จักไหมครับ
ได้กินข้าวบ้างไหมลูก
กิน คือ
หมูกระทะ
กินเยอะเหมือนกันนะครับแต่อาจจะเป็นแบบออกกำลังกายเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับใช่แต่ก็ไม่รู้มันดีไม่ดีแต่ตอนนี้กำลังพยายามเอาขึ้นอยู่เพราะรู้สึกว่าตัวเองแบบบางไปเหมือนจะปลิวลมครับ
อ๋อ
ลดมากี่โล
ขนาดนั้นเลยวะ
เออ
<laughs> ก็ดี
ลดลงประมาณกี่โล
ไม่เพราะว่า
ไม่
เจมส์
ได้ชั่งน้ำหนักขนาดนั้นครับว่าลดลงไปใช่แต่แค่รู้สึกครับ
แค่รู้สึก
เพราะว่าแก้มเราก็หายไปด้วย
แค่รู้สึก
อืม
ใช่ครับผมใช่
มันลีนไหมความรู้สึกเรามันดูลีนไหมหรือมันผอมซูบเลยมั้ง
มันก็ดูคล่องตัวดีครับ
เออเออ
แต่ว่าผมรู้สึกว่ามันผอมไป
กล้ามมันก็เลยชัดขึ้นนะพอมันบางบางลง
ไขมันอาจจะน้อยลงแค่นั้นเอง ไขมันมันอาจจะลดลงอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าตอนนี้ก็พยายามแบบเล่นฟิตเนสให้มากขึ้น
เออ อืมอืม
ครับ
ก็เลยไปโชว์ในสระซะเลย
โชว์ในสระน้ำเนาะนิด
ก็
เออ
นึง
มีโชว์ในสระน้ำนิดหน่อยครับ
คือฮาอยู่เหมือนกันนะคะ
คืนกำไร
คืนกำไร
คืนกำไรให้แฟน
ไม่ได้
คืนกำไรให้แฟนคลับไหมเจมส์
ใช่ก็เป็นแบบแค่ข้างบนครับแบบ
อ่า
แต่ว่าตอนนี้ถอดได้ไม่มีเขินแล้ว
นิด ก็มีค่อยเขินบ้างครับ
เออ
อ่า
ตอนแรกผมไม่เขินแล้วครับผมมาเขินตอนนี้แหละ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมี feedback ขนาดนี้
แต่มีคนซูมใต้น้ำเลยนะคะ
แต่คนแซวเยอะนะ
เฮ้ย
ซูมอย่างนี้เลย
พี่จอยปะเนี่ย
ฉันเอง
คือพี่จอย
พี่จอยใช่ไหมครับ
หยอกหยอก
อ๋อก็นิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ก็พยายามแบบทำให้หุ่นมันดีขึ้นเพราะว่าในเรื่องนี้ก็แบบคือในละครหลายๆเรื่องมันจะมีถอดเสื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยก็อยากทำให้มันแบบดีที่สุด
เออ อืม
ค่ะคอมเมนต์แซวไฟลุกเป็นไงบ้าง
ไฟลุก
อืม
เออคอมเมนต์
แซ่บไฟลุกไง
แซ่บแซ่บอะไร
แซ่บ
จริงเหรอ
แซ่บอะไรอย่างเงี้ยรูปนั้นอ่ะ
เดี๋ยวผมจะพยายามทำให้มันดีดีกว่านั้นครับ
อ๋อแสดงว่ามันจะ
ก็คือมากกว่านี้
คือจะมีมากกว่านี้
มียิ่งใหญ่กว่านี้
ถ้าเกิดมันทำได้จริงๆนะครับ
ทุกคนคาดหวังนะลูกพี่
เฮ้ย
ทุกคนอยากดูเลยนะเจมส์
คาดหวังเลยครับ
เออ
ทุกคนคาดหวัง
คาดหวังกับการคืนกำไรครั้งหน้า
เออ
เดี๋ยวจะพยายามแบบว่าทำให้ร่างกายแบบพร้อมกว่านี้
อย่างนี้พอมันกดดันมาเพราะคนคาดหวังมากๆว่ารูปต่อไปมันจะต้องแบบส่งท้ายปี
ของขวัญปีใหม่
คือต้องโผล่จากน้ำอะไรเงี้ย
พี่ก็ไม่ติด
ก็เดี๋ยวกำลังแบบฟิตหุ่นครับไม่มีอะไรก็พยายามออกกำลังกายเพราะว่างานมันเยอะด้วยก็เลยแบบมันเป็นผลพลอยได้ด้วยครับ
มีสต็อกบ้างหรือยังคะ
ยังไม่มีครับผมใช่เป็นแบบสดใหม่จากเตา
ใจร้อนไม่ไหวไง
สดใหม่จากเตาครับสดใหม่จากเตา
ตอนที่โพสแอบคิดไหมครับแบบคนจะกรี๊ดกราดฮือฮากับรูปเราอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่ได้คิดขนาดนั้นครับเพราะว่ามันอยู่แค่มันอยู่ใต้น้ำด้วยแหละมันแบบนิดหน่อยเองครับใช่
ใช้คำว่า new เจมส์จิเลยไหม
นิวเจมส์จิเลยเหรอมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นครับ เดี๋ยวมีนิวกันนั่นเองครับ
รอดูแล้วแหละ
โฆษณาเชิญชวนเชื่อแล้วเนี่ย
เจมาเบอร์นี้แบบว่าเคยเจอเรื่องแบบคนมาคอมเมนต์แปลกๆบ้างไหมหรอ
นั่นแหละ ฝั่งนั้น
ไม่
ไม่เจอ
ใช่ไม่เจอ
ไม่เจอ feel คุกคาม
ใช่ใช่ไม่ได้มี feel คุกคาม
เป็นหยอกๆกัน
คุกคามทางสายตา
ซึ่งตอนนี้โดนอยู่
เหมือนตอนนี้จะโดนอยู่ครับใช่คุกคามทางสายตา
อ่ะอีกเรื่อง
กับพี่แอน
ครับผม
ยกเค้กไปหัวโขกหัวแตก
ใช่ก็วันเกิดพี่แอนที่ผ่านมาครับ ก็คือตอนนั้นมันถ่ายละครกันอีกเรื่องหนึ่งครับแล้วก็เลยแบบ ไป Happy Birthday เขาแล้วกองเขาก็บอกว่าเนี่ยให้ผมถือเค้กแล้วมันเป็นจังหวะพอดีที่มันดูมึนดูชุลมุนหน่อยเพราะเร่งถ่ายด้วยอะไรด้วยผมก็เลยแบบ
อืม
อืม
พยายามรีบแล้วก็ หัวไปโขกคานบ้านครับ
เป็นไงบ้างครับเป็นยังไงครับ
หัวโนไหมฮะ
โนหรือแตก
ก็มึนอยู่พอสมควรครับผม
อา
แรงเลยเหรอ
ก็แรงใช้ได้ครับแรงใช้ได้
ได้เลือดอยู่ไหม
แตกเลยไหมอะ
ได้เลือดอยู่
ไม่แตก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 อาจจะแบบแค่โนโนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เออ
พยายามวิ่งไปเซอร์ไพรส์
แต่เหมือนพี่แอนก็ชื่นชมว่าแม้จะหัวฟาดแต่ก็ยังประคองเค้กอย่างดี
ครับคือในใจตอนนั้นคิดว่าต่อให้ผมล้มไปเค้กต้องไม่ล้มไปด้วยครับ
อ่า
เพราะว่าเค้กมีก้อนเดียวเหมือนกันเดี๋ยวจะแบบว่า Happy Birthday พี่แอนไม่ได้
ถ้าเค้กลบก็จะเป็นตำนานนะ
เออ
ใช่ <laughs> มันก็จะกลายเป็นแบบเค้กเล็กๆแบบพี่แอน
เซอร์ไพรส์ซ้อนเซอร์ไพรส์
ใช่พี่แอนแบบเซอร์ไพรส์แล้วนะแบบว่าผมไม่มีเค้กแล้ว
อา
ใช่
กับพี่แอนเป็นยังไงบ้างคะทำงาน
จะได้แล้ว พี่แอนเจ๋งมากเลยครับ
อืม
คือผมไม่ค่อยได้มีโอกาสเล่นกับรุ่นใหญ่มากขนาดนั้นโดยเฉพาะแบบเป็นนางเอกด้วย
ค่ะ
ด้วย
อะไรเงี้ยครับใช่แล้วก็
อืมอืม
รู้สึกว่า
ไม่เป็น
เป็นอีกสีสันหนึ่งอีกสีสันใหม่ที่แบบที่เจ๋งมากๆครับ
อาเกร็งไหมคะ
ที่เจ๋งมากๆเก่งก็แรกๆเกร็งมากครับ
เกรง
ตอนนี้
อา
ตอนนี้ก็ดูสบายขึ้นสบายขึ้น
ตอนนี้แกล้งกลับ
อืม
ตอนนี้แกล้งกลับครับผม
อืม
ตอนนี้ยังโดนพี่แอนแต่ว่าโดนพี่แอนแกล้งอยู่ครับ
เป็นเหมือนที่เราคิดไหมคะพี่แอนเจ้าหญิงในวงการแห่งบันเทิงพอมาทำงานจริงๆ
พี่แอน
อีกมุมหนึ่ง
เป็นคนที่แบบเฮฮามากครับคือส่วนใหญ่อะผมจะโดนไซโคมาก่อนว่าพี่แอนเป็นคนที่ดุมากนะระวังแบบ
อืม อา
แบบพี่แอนดุมากผมก็แบบ เป็นไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่ว่าเจอจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้ดุขนาดนั้นเขาก็แบบ
อา
อืม
เฮฮาอะไรเงี้ยครับตลกตลก
แต่พี่แอนเขาเป็นคนเล่นจริงนะสมมติแบบฉากตบอะไรเงี้ยคือเขาตบจริงๆนะไม่มีหลอกอะไรเงี้ยเคยโดนมาบ้างหรือยัง
จริงๆแล้วผมจะแอบบอกว่าผมเพิ่งโดนตบไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับ
เป็นไงคะมือหนัก
อันนี้คือตบ
คะ
มันชาไหมคะ
ตบจริงหรือว่า
ใช้ได้ไหมคะ
ใช้ได้เลยครับ
อา
เรียกว่าสมคำล่ำลือ
เออแสดงว่าก็ฟังมาเหมือนกัน
สมคำล่ำลือ ครับ
ฟังมาเหมือนกันว่ามีเรื่องนี้
คือเขาบอกตั้งแต่แรกเลยบอกว่าแบบ
อืม
คือตอนที่ผมเข้าฉากก็จะมีแบบอย่างพี่คิงพุ่มกับอะไรเงี้ยก็จะว่าพี่ก็บอกว่าเนี่ยพี่แอนตบแบบตบจริงเลยนะแบบตบแรงมากเลยนะแบบ
อา อา
ตบโบ๊ะบ้าเลยผม
เออตบ
ก็มองพี่แอนผมว่าขนาดนั้นเลยครับ
เป็นไง
อา
อะไรเงี้ยพี่แอนก็บอกเฮ้ยเขาก็พูดไปอะไรเงี้ยครับ
อา
อืมแล้วเป็นพอ
ใช่
ถึงเวลา
แล้วเป็นไงคะ
เจอหน้าชา
ก็ใช้ได้อยู่ครับ แต่ไม่ได้โกรธอะไรครับตอนนั้น
ถือว่าเป็นของขลังมาเจ้าหญิงในวงการตบเรา
อา
คือผมตอน
ได้พร
เจิม
นั้นผมได้บอกพี่แอนไปครับคือพี่แอนเขาก็แบบกลัวว่าผมเจ็บมากอะไรเงี้ยผมบอก
อืม เออ
อา
พี่แอนไม่เป็นไรครับตบเลยผมก็เลยบอกว่าเนี่ยผมมีบุญแล้วที่ผมได้เล่นกับพี่แอน สองคือผมมีบุญสองชั้นก็คือได้โดนพี่แอนตบด้วยใช่ผมเลยแบบcomplete
อา
แล้วชีวิตแบบ
เออ
ตบไปกี่เทคครับวันนั้น เทคเดียวหรือว่ายังไง
น่าจะเป็น10เหมือนกันนะ
อุ้ย เจมส์ก็รับหมดเลยเหรอลูก
จริงเหรอ
เยอะอยู่เยอะอยู่ครับเยอะอยู่
จริงทุกจริงทุกฉากทุกเบรกทุกเทค
เทค
ก็มีบางอันที่แบบพี่แอนเขาเบาๆบ้างอะไรเงี้ยบางอันเขาก็แบบพลั้งพลาดไปบ้างอะไรเงี้ยครับ
เออ เออแล้วดูบทไหมคะหลังจากนี้จะอีกเยอะไหมอะไรเงี้ย
แต่น่ารักมาก เท่าที่อ่านยังไม่มีครับแล้วก็ภาวนาให้จะไม่มีต่อไป ครับผมว่าครั้งเดียวน่าจะพอ
เออแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะสนุกแน่ๆ
ผมว่าเรื่องนี้ก็สนุกครับ
อืม
อืม
เป็นสีสันใหม่ๆที่ไม่เคยเจอครับแล้วก็พอเล่นแล้วก็พี่แอนเขาจะเป็น
อืม
คือจะไม่เหมือนกับที่เราเคยเจอมาก่อน
อา
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นความสนุกอีกแบบหนึ่งเป็นจังหวะอีกแบบหนึ่งเป็นแก๊กอีกแบบหนึ่งซึ่งเป็นแบบ
อืม
romantic comedy ด้วย
ละครสองเรื่องนี้ร้องเพลงด้วยไหมคะ
ประกอบ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
อ่
อืม
ตอนนี้ผมกำลังพยายามอ้อนอยู่
า ออนอยู่
อ๋ออยากอยู่เนาะ
เป็นเรียกว่าเป็นช่วงถ่ายทำแรกๆใช่ครับกำลังแบบพยายามร้องเพลงแบบทั้ง
อ่า
ในกอง
วันอะไรเงี้ยใช่ให้แบบ
อ่า อ่า
ให้ผู้จัดผู้กำกับได้ยิน
อ่า
ใช้วิธีเดิม
อะไรเงี้ย ใช้ไม่ดีเลยสูตรเดิม
สรุปไปลองหน้าห้องพี่หนึ่ง
สูตรเดิมสำเร็จมายังไงก็เป็นสูตรนั้นเหมือนเดิม
เออ
อ่า
ใช่
เดินเดินไปชั้น10ตึกมารีนนท์
อ่า
เออหน้าห้องพี่หนึ่งอ่ะ
ก็จะ
ใช่ครับเดินเดินไปหน้าห้องพี่หนึ่งก็แบบ
ไปร้องให้ฟัง
no no ช่วงนี้วอร์มเสียงเยอะมากเลยครับ ใช่ใช่
เรื่องไหนได้ดูก่อนกันระหว่างพิศวาสฆาตเกมกับกระลัดเหรอ
ไม่รู้เลยครับไม่รู้เลยครับเดี๋ยวต้องรอชมแต่ผมบอกว่าทั้งสองเรื่องก็เป็นเรื่องที่
อืม สองเรื่อง
character แบบแตกต่างกันแบบชัดเจนมากๆแล้วก็ mood and tone ชัดเจนมากๆแล้วก็มีความสนุกของทั้งสองเรื่องครับ
7 วันเลยไหมคะตอนนี้ทำงาน
ตอนนี้7 วันอยู่ครับ7วันอยู่
อ๋อ เอ็นดูโอเคค่
ขอบคุณ
โอเคครับอาจจะดูตาง่วงบ้าง
ะ <laughs> เนี่ยดำเลยเนี่ย
ใครดำ
เดี๋ยวสาวเอ้ยเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งคู่นะคะ
ใครดำจอย
เป็นจีน่ากับเจมส์จีนะคะ
อ๋อนึกว่า
จีน่ามาแล้วเหรอ
ใช่แล้วเดี๋ยวพอถ่ายรูปเดี๋ยวสิกำลังเดินมา
ไหนอ่ะ
เธอให้เวลานางเดินก่อน
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยว
จีไม่ว่างเอาจอยไปก่อน
และเดี๋ยวพอจีเดี๋ยว
เจมส์ถ่ายคู่กับตีก่อน
พี่เปิ้ล
fitting เรื่องใหม่
เตรียมตี
เนี่ยถ้าละครเรื่องนี้สองเรื่อง on air ได้สองเพลงก็ครั้งที่แล้วอีกกี่เพลงรวมไปอ่ะครบแล้วออกอีเวนต์ไม่ต้องเช่าแล้ว
ไม่ออกอัลบั้ม
เออ
เราเดินไปทางนั้น
อันนี้
แล้วอ้าว
ไม่ธรรมดา skill
ไม่เชื่อ
นี่ดู